สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อากาศดีๆค่ะ ดาวพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วนะคะ ที่ดาวเคยปลูกเอาไว้เมื่อเดือนกว่านะคะ ตอนนั้นได้อัปเดตการวิธีทำรั้วนะคะ ที่ให้ถั่วเลื้อยขึ้นนะคะ ด้วยตะข่าย นี่ค่ะ ด้วยตะข่ายนะคะ วันนี้ผ่านไปเดือนกว่าๆเรามาเก็บถั่วกันนะคะ เพื่อนๆ ถั่วที่บ้านดาวนี่ปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย นอกจากปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้ถั่วงามถั่วงามๆเก็บถั่วไปตำกันค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เรามาเก็บถั่วกันเนาะ ปลูกถั่วได้ทานไวมากเลยนะคะ อันนี้คือผ่านไปแค่ เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เราได้กินถั่วถั่วนี่เหมือนการ์ตูนเหมือนกันนะเพื่อนๆ เผลอแป๊บเดียวเขาจะแบบว่า โตเร็วมากเมื่อวานนี้ดาวมีความรู้สึกว่ายังไม่อ้วนเท่านี้ มาวันนี้อ้าวแอบโตตั้งแต่เมื่อไหร่นี่เหมือนการ์ตูนเลย นี่ค่ะโอ้อวดอวบอวบอวบมาก เมื่อเช้านี้เพิ่งรดน้ำไปนะคะ นี่มาเก็บถั่วกัน ไปตำได้ นี่ก็กำลังงามเลยค่ะ ยังไม่อ้วนนะคะ เอาเฉพาะฝักที่อ้วนๆก่อน มีดาวพาชมอืมอันนี้ก็เก็บได้ละเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ อันนี้อืมงามงามค่ะ ถั่วฝักยาว โตเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็กำลังออกดอก ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแดดจัดมากๆนะคะ ดอกเขาก็ไหม้ชอบน้ำนะคะ ถั่วอย่าขาดน้ำค่ะ พอดีช่วงนี้กำลังสร้างบ้านด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลทำบ้านกันเองนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตบ้านให้ดูกัน พวกเราสร้างบ้านกันเองค่ะ ดูใน YouTube นะคะ แล้วก็สร้างกันเองเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ บ้านไร่ชายทุ่งของพวกเรา เก็บถั่วกันค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะถ้าถ้าเราไม่เก็บนะก็แป๊บเดียว เขาก็จะแบบเต็มมือเราแล้วเนี่ย ถ้าไม่เก็บก็โตไวนะคะ แก่งั้นเก็บไปทาน อันนี้ขอวางไว้ที่ดินก่อนเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปล้างเนาะ ดาวไม่มีมือแล้วอะถ่ายเองเก็บเองเลย นี่ค่ะ กำลัง มีฝักออกมามีดอกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แป๊บเดียว ได้ทานแล้วค่ะ พอได้ตำนะคะ ตำถั่ว ต้มไข่ปลาทู แซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อ กินกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยอย่าบอกใคร ใส่มะกอกด้วยนะเพื่อนๆ ที่บ้านดาวก็มีต้นมะกอกนะคะ อร่อยมาก มะกอก นี่ งามงาม ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ เวลาทานนี่จะหวานกรอบมากๆค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานดาวก็เก็บไปทานกับลาบนะคะ ก็พอได้ทานนะคะ ปลูกเองทานเอง ภูมิใจค่ะ และที่สำคัญปลอดภัยไร้สารพิษมากๆ โอ้ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาวจะ เพื่อนๆดูว่าเก็บได้แค่ไหน นี่ดาวปลูกเป็นแถวเดียวรอบขอบสระนะคะ นี่ผู้ช่วยก็มา ผู้ช่วยวิ่ง <laughs> วิ่งหอบมาเลย ระยะทางจากบ้านก็ มาสวนก็ สองนาทีนะคะ สุนัขก็วิ่งตามหอบเลย เจ้าโก้เพื่อนรัก ดูค่ะเพื่อนๆ ก็ออกเรื่อยๆนะคะ เราได้เก็บทานทุกวันเลยค่ะ อันนี้ถั่วปลูกแค่ เดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว ให้น้ำอย่างเดียวแล้วก็ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ได้สองกำใหญ่ๆนะคะ ปลูกถั่วทานเองค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาปลูกถั่วกันนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้กันเยอะๆ นอกจากผ่อนคลายแล้วก็ยังได้ ทานผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ